เยียบอยู่กับ MindPanTripper ครับ <laughs> วันนี้มาเป็นอีแอบฮะ <laughs> แอบดูแอบมอง <laughs> วันนี้เราอยู่ในคุ้มขันโตก คุ้มขันโตก ใช่ ถามว่าคุ้มขันโตกอยู่ไหน อยู่ตรงหลัง ซี บี พี Big C Extra ครับผม อยู่เชียงใหม่ เราแอบ แอบมาดูนี่เฉยๆ แอบมาดูการแสดงของคุ้มขันโตกครับ ที่เขาจัดให้แขกเขาดู จริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอก เราแค่แบบขี่รถมาแล้วก็มาแพะมาแวะพักเฉยๆ
เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยชาวอุทัยเราเอ๋ยเราอย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นและสนุกเปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะจะเสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเกิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวอุทัยเราเอ๋ยรำมาสิมารำเรอระบำกันให้สนุกยามงานเราทำงานจริงๆแล้วไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเห็นรุ่งยามว่างเราจึงลำเล่นตามเชิงเช่นละเพื่อให้สร้างทุกตามเยี่ยงอย่างตามอยู่เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรมเล่นอะไรอย่างนี้ระเบียบไม่ห้ามไม่เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าไอ้มาฟอนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรำวงเพื่อความม่วนใจ และขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมเก็บภาพแห่งความประทับใจณคุ้มขันโตกในครั้งนี้ We would like to invite all distinguished guests to join the dance for fun. And we would like to invite everyone to take pictures of the impression at Kum Khantok this time.
在结束之前，盛请各位贵宾与我们的演员同台共舞，让我们一起记住今晚在คุ้มขันโตก这美好难忘的时刻吧。有请。
저명하신 모든 분들이 함께 춤에 참여하여 간똑을 빛내주시도록 초대합니다. 또한 이 시간 모든 분들에게 간똑의 인상적인 풍경 사진을 촬영하도록 초대합니다.
ยามกลางคืนเดือนงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นเท่าเย็น มีฝีมือละอาเย็นลมธงไทยโบกไปทั่วลายิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ดวงจันทร์วัน ลอยเด่นและอยู่ในนภา ทรงกรดสดสีรัศมีทอแสงอามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามพงพัดยิ่งดวงจันทราจริตกิริยายิ่งนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย มามารำร้องเพลงรำนำนารายรำเฮฮา รำสุขละสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวดาวพระศุกร์สมนามสมสุขละสนุกที่รงอยู่ต่างโลกโจกรวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชมเพลงปะเพลงปะเพลงปะมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย ออกปากจะลา น้ำตาไหล ร่วงแสนรักแสนห่วงโอแม่ดวงจันทรา ด้วยถึงกำหนดเนยหมดเวลาขอลาแล้วเธอจ้าแต่ในอุราสิครำ รวนเอ่ย